สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon United featuring เจ๊ดำทุกวันและฝากแลดด้วยนะที่@ตูน33นั่นเองวันนี้เป็นเรื่องราวโหมโรงกันหน่อยก่อนค่ำคืนนี้ตี 2ตรงที่อิสตันบูลตุรกีนะจ๊ะนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกศึกชิงเจ้ายุโรปนั่นเองแมนซิตี้ลุ้น treble แชมป์นะส่วนอินเตอร์มิลานก็ลุ้น double แชมป์นั่นเองนะจ๊ะเพราะเจ้าตัวเนี่ยได้โกปาอิตาเลียไปแล้วในทางด้านของลีกตัวเองเนาะส่วนซิตี้ก็คว้าทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็เอฟเอคัพไปวันนี้สำคัญมากๆนะจ๊ะล่าสุดเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าออกมาแสดงความมั่นใจว่าวันนี้แหละการรอคอยแชมป์ยุโรปที่ซิตี้รอมาตลอดประวัติศาสตร์สโมสรเนี่ยนะจะต้องสิ้นสุดลงและจะคว้าแชมป์ให้ได้นั่นเองนะจ๊ะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแบบนี้เขาบอกว่าคืออยากจะบอกกับทุกคนเลยนะว่าบทเรียนเมื่อปี 2021 การแพ้เชลซีในนัดชิงเนี่ยนะมันก็เป็นเกมที่แตกต่างกันนั่นแหละสิ่งที่คาดไว้เนี่ยนะคือความสำเร็จและเกมที่ดีกับเชลซีแต่มันไม่ได้ผลนั่นเลยทำให้ทุกคนมองว่าเราผิดพลาดพรุ่งนี้เราจะทำเหมือนเดิมเลยเรามีแผนเตรียมไว้แล้วมีไอเดียมีแนวความคิดมีระบบการเล่นการสื่อสารกับผู้เล่นทุกอย่างจบลงแล้วถ้ามันผ่านไปได้ด้วยดีมันก็จะเป็นวันที่ดีของเราแต่ผิดพลาดมันก็เป็นวันที่แย่ตอนนี้เป๊ปพร้อมลูกทีมเป๊ปก็พร้อมนักเตะจะทำทุกอย่างเพื่อคว้าแชมป์มาครองให้ได้นะเกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยเราต้องแน่วแน่ในสิ่งที่เรากำลังทำนะโอเคละมันจะมีช่วงเวลาที่บ้าคลั่งช่วงเวลาที่ยืดยาดไปบ้างแต่ช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยมันต้องออกมาจาก passion ของเราเราต้องแน่วแน่ป้องกันให้ดีเล่นเกมรุกให้ได้ control เกมทำ balance ทุกอย่างและต้องอดทนสิ่งสำคัญคือ 0-0 เรายังไม่แพ้ ตอน 0-0 เนี่ยนะพวกทีมอิตาลีมักจะคิดว่าเขาเป็นผู้ชนะแต่ไม่ใช่สำหรับอินเตอร์มิลานโอ้โหมั่นใจมันน่ามันโหนกสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั่นเองจะเอารอดูนะคืนนี้นะ ตี 2ตรงรอติดตามก็แล้วกันนะจ๊ะกับนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเอาพวกแกคิดเห็นยังไงซิตี้หรืออินเตอร์ใครจะคว้าแชมป์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา toon United featuring เจ๊ดำทุกวันและฝากแลกด้วยที่@ตูน33นั่นเองพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ